กราบสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่โรบินสันสกลนครนะทุกคนนะ
มาเก็บ
พอดีว่าแวะจากการกินข้าวแล้วก็ไปทำธุระ ทั้งวันเสร็จแล้ว ก็เลยต้อง แวะมาเอาบรรยากาศสักนิดนึง
ว้าย
นี่นะ
โอ้ เดี๋ยวมาเลย
คนเยอะเลย
แล้วนะครับ แล้วทุกคนครับ ไม่อยากเอา
ไอโฟนจะเครื่องบอก
เก็บเก็บไอโฟน
iPad น่ะ
iPad
โฟร์แม็ก
เราบ่มีแบบมานานบอกรายเดือน
เกมเกมเกมคืออะไรครับ
อะไรลูก
เกม ถ้าเกม
ครับ
เกม ไอโฟนโฟร์แม็กมีมัน
เดี๋ยวไปเลาะโซนที่ถูกใจเดี๋ยวเราค่อยแวะลูก
เกมเกมอยากได้นาฬิกา เกมอยากได้นาฬิกา
อะไร
เออ
พ่อก็อยากได้นาฬิกาเหมือนกันเนี่ย
เกมเกมนี่มันสามารถโทรหา จอด ซื้อเร็วมาอยากซื้อ เกมไม่เคยเห็นนะหน้ากากกันน้ำกันตกกันแตกเกมเกมมันแต่เรืออยู่ฝั่งนั้นหรอ
ของเยอะมาก คน
เกมโตลงคือฝั่งแต่ฝั่ง
ใช่
เกม ไม่รู้อยากเป็นเสียเกม
ไปเบิ่งนาฬิกาไปพอไปที่ไหน
นาฬิกามัน เรือนถูกไหมล่ะ
เกมมาเรียกให้บอ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปบนนาฬิกาปะเกม
ไปเดินเลาะดูก่อน
ไปบนนาฬิกา
เดี๋ยวให้มันได้อ้อมรอบรอบนึงก่อน
อันจับได้อะ
อืม นี่ไงคือโซนอาหาร ชิ้นละสิบบาท
เดี๋ยวช่วย
ใช่
เดี๋ยวช่วยลงไม้ขาลูก
ใช่เป็นโซนอาหารที่เรา
เดี๋ยว ไปมา
สวยไหมยืนแล้วยืนแล้วพอถ่าย ยกมือสองนิ้ว
นี่
มันต้องตอนเหรียญบ่หรือจั่งใด
มันค่ำแล้ว
มันก็มี
แต่เขาจะปิดสามทุ่มพอเลย
เพิ่นสิปิดแล้วลูกเพิ่นสิปิดแล้ว
ใช่วันนี้เรามาค่ำแล้ว
มาสิพามาอีกอยู่
เดี๋ยวรอบหน้าจึงมามา ก็รู้แล้วว่ามีของเล่นเดี๋ยวรอบหน้าพอจะพามาอีกรอบหนึ่งเด้อ
ว่าดูมันนี่หาของกันหรอ
ใช่
เกี่ยวว่าอยากได้นาฬิกา
เนี่ยทุกคน
นาฬิกา นาฬิกา
กิฟต์ช็อปติดผมแบบของขายเยอะเลย
เกมมาลงไป
มีธนาคารด้วย
เกมลงหรือยัง อยากได้
ลูกละสิบบาทเหรออันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทอู้วันหน้าเดี๋ยวพอพามาหยอดเลยวันนี้พ่อไม่ได้เตรียมการอะไรมาเลยเนี่ย
แต่นี่มีแค่ห้าบาท
ใช่
เหรียญเดียว
ไปกินข้าวหมดแล้วหมดเป็นเยอะแล้ววันนี้นะ
หมดเป็นล้าน
ใช่
เกมหมดเป็นล้านเลย
อืม มีโทรศัพท์ให้เลือกเยอะเลยทุกคน อืม
เกมเปิดเพลงยังใส่
เนี่ย
ไอแชท
โทรศัพท์หลัก
ไม่ไม่ถามนะมันจะ เสียเวลานี่คือศูนย์ Oppo แบบผ่อนเป็นบอนาฬิกา ครับ ซื้ออะไรนาฬิกา หานาฬิกาก่อน
มาอยากได้ค่ะ
ครับผม ซื้อ
มึงจะมาโทรหาแม่หมูก็ไปเกมได้ ใครเล่นเกมได้พอ ใส่ไปโรงเรียน เกมปะ เกมกล้องถ่ายรูปเกมโดดก็มี
ครับ
แมวมันอ่ะ
นี่นี่เป็นโซนที่พ่อชอบมากเลย <laughs> ก็ของแม่บิ๊กคาเมล่า
โซเนีย เกมพี่เหรอที่เกมมันใช้โทรศัพท์
บานาน่า พออยากได้กล้องใหญ่ๆสักตัว
เกมอยากได้
อะไรลูก
จอดจอด
นี่เหรอคาซิโอ
โอ้
คาซิโอ
เกมอะเกมก็ลงนะแม่ เกมลงไหม
แม่จะจะโยโยไปเบิ่งอีกว่าสุดนะ
มาลงบอก เออมากระลงนะแม่
ป่ะป่ะ
คือว่าลง
กลับไปดูชุดอีกป่ะ มีบ่ล่ะคือบ่งงกลับไปเบิ่งตัวเก่าก่อนว่ามันสวยป่ะ
มี
แล้วจังมาลงฝั่งนี้ อืม ดูแลความปลอดภัย
เกมที่หมุนที่มาอันนี้
อันนี้คือเป็นโซนหนังนะทุกคนนะ
ไม่
นี่แหละพายากมาเบิ่งหนังนะของโรบินสัน
มาเบิ่งหนังด้วยกัน
แจ่มเลยพื้นที่นี้
เอาปะไปมา
ไปข้างล่างเหรอ อยากย่างไปโซนกีฬาอยู่ดิ
เก็บมาอันนี้โซน
ไอ้ภูมิอย่าไปทอดที่ บันไดเลื่อนไปถึงขา
ลงเป็นบอลลูก
เรื่องเป็น
อ่า
ผู้บริสุทธิ์
<laughs>
หน่อยดื้อขนาด
แล้วลูก ไปไป ชู
มาค่ะนี่กระโดด
เด็กๆสนุกกันเลย เนี่ย
เกมกระโดด เกม เกมเป็นลูกมีอย่าดื้อ
ใช่
ถ้ากระโดดกระโดดไปมามัน
ใช่เราเราไม่ต้องวิ่ง ถ้าเราวิ่งอ่ะ
อะไร
มันจะล้ม
เดี๋ยวมาอยู่อยู่อยู่ไหน
โอ้มีโซนเสื้อผ้าด้วย
ตัวนี้มีผ้า
ไอเราก็เลือกไม่เป็นด้วยสิ อืม
ไม่ไหม มือ มาปับมือ ไปอุ้ม
หาเสื้อห้างใส่จักตัววะ <laughs> ใส่แต่เสื้อตลาดอะ เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพ่อพาไปโซนกีฬาลูก
โซกีฬา
โซนกีฬาน่าจะทางนี้ลูก
ว่าเกมโซกีฬา
ใช่
ไอ้มัวมา
เดี๋ยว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 ลูก
เทมา
หืม
เรา
อะไร
โซกีฬา
โอ้ยมันของผู้หญิงลูก มาเร็ว
เกมนะ ไม่ว่าจะไปโซนกีฬาจะไปไม่โซนกีฬา
หืม
ที่อย่าเล่น ว่าเขียนว่า
เสื้อผ้าเยอะเลย
โซนกีฬา
เราไปโซนกีฬาเร็ว ไปดูอุปกรณ์กีฬากัน
แต่ เกมเกมมีลูกบอลที่เตะนะหมอ
ใช่
มึงอยากเตะลูกบอล เกมเกมมันเกมไม่ต้องจ่ายเงินเหรอ
ระวัง นี่แหละ เดี๋ยวก็ตำ ตามโต๊ะเขาได้อย่าบอกมา
ง่ายๆก็ไปตึ้มเลยเหรอ
อืม
ยังไม่ได้คลิปยังน้อยเพิ่งมาปลานี้ตึ้ม
เสียตังค์เลยนะ จะบอกให้
เกม เก็บข้างนี้ก็มีอยู่
ใช่ครับ เพิ่งสร้างใหม่มั้งลูก แต่ก่อนน่าจะบ่มี
มันรู้เกมมันไหนเยอะมันสาบแบบไหน บอต้อยเดี๋ยว
ซูเปอร์สปอร์ต
เก่งใส่โซ่กีฬา
อะไรนะ
เก่งใส่โซ่อะไร
ใช่ จะถึงแล้ว โอ้ยโซนจำๆเลย
เกมมีลูกบอลเตะบอล
อะไรนะ
มีบอลลูกบอลเตะเตะหนึ่งเกมนั่นผู้ชายนะ สาธุ
สาธุ <laughs> อะไรนะ เห็นหุ่นก็เรียกว่าอะไรนะ สาธุเหรออ่าสกปรก
เกมเกมจุก
สกปรก
จุก
คนจับเยอะลูก
เดี๋ยวมีคนไปจับที่ไว้ที่ค่ะ
เป็นโซนที่พ่อชอบมากเลยนะ จะบอกให้
ใส่ที่เตะบอล
ใช่
เดี๋ยวใส่ ที่เตะบอลไม่ใส่
Time Sport
อืมจัดเก็บนี่เอาตัวกีฬา
ใช่
อ๋อจะใส่ลูกบอลให้เป๊ะ
Nike Yonex แล้วก็ Adidas
จะไม่ใส่
เป็นแบรนด์ที่ชอบมากเลย เนี่ยมาดูไม้แบตก่อนลูก
เกม เกมนี่ทางแบบ นี่ว่าทางแรก อย่ามาแข่งกันนะ
ระวังนะ ระวังนะ
เดี๋ยว
อืม
ที่แรก
ใช่
ชุดบ้านเนี่ยชุดบ้าน
ว้าว
ว้าว เดี๋ยวเขาต้องหาเสื้อมาใส่ได้นี่
ใช่
หาเสื้อมาใส่
พ่อไม่ได้มานานแล้วโอ้โห
No no
เป็นมุมที่แต่ก่อนนะแต่ก่อนอายุ
no
อายุสิบแปด
no no
สิบสิบ
no
สิบหกสิบสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไปเจ็บในมั่งนี่
อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ที่สุดเลยตอนนั้น
เจ็บไปเจ็บไปเจ็บ อันนี้ติ่งนะ
อืม เนี่ยจากของเขา no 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 no
เจ็บมา เจ็บ เจ็บมา
ครับ ครับผม เดี๋ยวพ่อดูกระป๋องลูกแบตก่อน
มา
ไอ้นี่ตีทนบ่เนี่ยครับ ราคาตามนี้เลยบ่ครับ
ตัวนี้ครับตัวนั้นไม่ค่อยทนเท่าไหร่
โอ้ราคาตัวที่ตัวตกอ่าสองร้อยกว่านี่บ่ค่อยทนเนาะตบบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ
ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ลูกมันบินนะ
อ๋อ
โอ้บริยี่สิบราคาเต็ม
ราคาพอเล่นเนี่ยก็หกร้อยกว่าบาท โอเคครับ
ไอ้ถ้าซื้อสองชิ้นไอ้มันจะลดเอา อันไหน
จะไปไหน โซนทีวีนะทุกคนครับ แจ่มมากเลย
เดี๋ยวมาก
จะไปไหน จะดูเตารีดดูเตารีด
เราเรียก
เตารีดต้องไปดูที่
แกคือประตูเนี่ย เนี่ยเตาหลี
อ่ะ ไม่ใช่เตารีดแต่มันที่ดับเพลิง นี่คือมุมเครื่องเสียงทุกคน
ว่าเจมพิมพ์ก่อนเลย พิมพ์ก่อน
เสียงอย่างดีเลย ไปละก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม